มันนุ่มลื่นแล้วมันก็ไม่มันเยิ้มดีนะคะ หลังจากได้ใช้มาระยะหนึ่งฝ้าตรงนี้แต่ก่อนจะหนาเข้มมาก อันนี้กล้าการันตี
ห้า ตัวช่วยฟื้นฟูผิวแห้งกร้าน
ดี ไอ วาย สูตรหน้าใสง่ายๆที่บ้าน
นี่เป็นคลิปแรกของช่อง เป็นการ ดี ไอ วาย น้ำมันสกัดจากธรรมชาติถึง ห้า ชนิด เพื่อใช้ในการนวดหน้าและบำรุงผิวหน้า จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค้นคว้า ถึงน้ำมันสกัดจากธรรมชาติแบบ เยอะมาก เห็นแล้วก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นดูคุณสมบัติก็น่าสนใจ ก็เลยทำให้เกิดไอเดียว่าทำ ทำไมเราไม่ ซื้อพวกน้ำมันเหล่านั้นแต่ละชนิดมา ดี ไอ วาย ผสมดูเอง ใช้เอง แล้วก็ผนวกกับการเลือกซื้อน้ำมันหอมระเหยเพื่อมาทำให้น้ำมันของเรามีกลิ่นที่ถูกกับเรา สดชื่น แล้วก็ น้ำมันหอมระเหยบางชนิดหลายชนิดก็สามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้ด้วย แล้วการนวดนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ เหมาะกับงบประมาณที่เรามีที่สำคัญคือช่วยแก้ปัญหาใบหน้าของเราได้ตรงจุดแล้วก็ตรงใจของเรา
สูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งกร้าน ริ้วรอย จุดด่างดำ ใช้น้ำมันโรสฮิป อะโวคาโด แอปริคอต แครอท และราสเบอร์รี่ เป็นน้ำมันสกัดจากธรรมชาติที่ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิว
น้ำมันโรสฮิปช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่าและสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว น้ำมันแอปริคอตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการซึมเข้าสู่ผิวเมื่อผสมกับน้ำมันนวดอื่น ใช้รอบดวงตาได้ และช่วยให้ผิวเรียบเนียน น้ำมันอะโวคาโด ช่วยฟื้นฟูผิว เบาบาง นุ่มลื่น เกลี่ยง่าย และ เพิ่มความเงางามให้กับเส้นผม น้ำมันเมล็ดแครอทต้านริ้วรอยและฟื้นฟูผิวได้ดี บำรุงผมและหนังศีรษะกระตุ้นการงอกของเส้นผม เมื่อผสมกับน้ำมันนวดอื่นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงได้ดียิ่งขึ้น น้ำมันเมล็ดราสเบอร์รี่ บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนดีมาก และนิยมใช้ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชั้นสูง
เพิ่มเติมด้วยน้ำมันหอมระเหยเพื่อช่วยให้เกิดความผ่อนคลายและเสริมประสิทธิภาพของน้ำมัน ได้แก่กุหลาบ เจอราเนียม และลาเวนเดอร์
ผสมน้ำมันหอมระเหยทั้งสามกลิ่นทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ภาชนะที่ใช้ในการผสมและบรรจุควรจะเป็นแก้ว
นำน้ำมันทั้งห้าชนิดเทลงรวมกันในภาชนะแก้วแล้วคนให้เข้ากัน
นำน้ำมันหอมระเหยที่เราผสมไว้มาหยดลงในน้ำมันทั้งห้าชนิดที่เราคนไว้ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พักไว้ ควรเขียนส่วนประกอบของน้ำมันที่เราผสมติดหน้าขวดไว้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำมันที่เรา ดี ไอ วาย ผสมไว้ใช้เอง ที่มีทั้งกลิ่นและสรรพคุณตรงกับที่เราต้องการ ใช้ทั้งบำรุงและนวดหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้น้ำมันที่เราผสมเอง ซึ่งเน้นการบำรุงผิวแต่ก็ให้สามารถใช้นวดหน้าได้ด้วย อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำนะคะ เรื่องการสวมเสื้อในการขณะนวดหน้านะคะ ชุดหรือเสื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นคอสี่เหลี่ยมหรือคอกว้างหน่อย ก็จะทำให้เราสามารถนวดได้สะดวกขึ้น แม้กระทั่งการเดินน้ำเหลืองซึ่งจะต้องผ่านหูแล้วก็ลงไปจนถึงที่ตรงรักแร้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบโป๊มากก็คอเหลี่ยมแล้วก็แขนให้ปิด จะได้ไม่โป๊ตรงเนี้ยเวลาเรายกแขน ถ้าเราจะต้องไปสาธิตการนวดนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ ให้ร้อนๆแล้วเราก็ เกลี่ยไปให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลนิ้ว ดูแลมือหลังมือของเราด้วยนะคะ ให้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ในการนวด เนี่ย ฉันว่ามันลุ่มลื่นแล้วมันก็ไม่มันเยิ้มดีนะคะ เนี่ย หลังจากได้ใช้มาระยะหนึ่งฝ้าตรงนี้แต่ก่อนจะหนาเข้มมาก อันนี้กล้าการันตี ว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ก่อนจะมีเต็มตรงนี้ รวมทั้งฝ้าตรงบริเวณหนวดของเราด้วยนะคะ ก็ดูหมด แล้วก็สิวจะชอบขึ้นแถวนี้ มันก็จะแห้งและลดลงได้ดีมากนะคะ เนี่ยค่ะ และยังมีกลิ่นหอมอย่างที่เราชอบด้วย สดชื่น น้ำมันที่ทำไมถึงเลือกที่ดูแลผมได้ด้วย เพราะเวลานวดจริงๆอ่ะมันจะต้องไปถึงไรผม ดังนั้นถ้าเราเลือกน้ำมันที่มันเป็น ตัวที่ช่วยบำรุงเส้นผมกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้ ด้วย นั่นก็ว่ามันยิ่งแต่จะดีนะคะ เพราะเนี่ย ใช้ไปมันจะโดนผมเราเกือบทั้งหัวเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ
ท่านสามารถแสดงข้อคิดเห็นและข้อคำถามที่ใต้คลิป และดาวน์โหลดไฟล์ pdf ได้ที่ e-mail และเว็บไซต์ที่แจ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ